สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้ฮ้อนเด้อค่ะเด้อชลบุรีค่ะ แม่ว่าจะพาน้องฟ้าใสมาแวะเซเว่นเด้อค่ะพี่น้องค่ะฮ้อนหลาย บรรยากาศโดยรอบนะคะ ดูนะคะพี่น้องร้อนไม่ร้อนดูแดดนะคะ แดด100 องศาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศเซเว่นใกล้บ้านนะคะเนี่ย บ้านพี่น้องฮ้อนบ่ค่ะหนาวไป ชลบุรีก็ฮ้อนคือเก่าค่ะปกติเนาะ ร้อนมากเลย นี่ค่ะ ไปเซเว่นนำกันเด้อพี่น้องค่ะฮ้อนๆ แวะเซเว่นนะคะ เซเว่นใกล้บ้านค่ะ เดี๋ยวพาน้องฟ้าใสไปเข้าเซเว่นนะคะ อากาศก็ร้อนเลยค่ะพี่น้องร้อน100 องศาเด้อ ร้อน100 องศาเลย ไปหาอย่างเย็นๆกินเนาะค่ะเนาะพี่น้องเซเว่นเนาะค่ะเนาะ มาเด้อใครจะไปเข้าเซเว่นกับแม่โจ้นะคะ ตอนนี้ก็เวลา4 โมงเย็นกว่าๆเกือบ5 โมงแล้วนะคะแต่ว่ายังร้อนอยู่เลยนะคะ บ้านพี่น้องหนาวไปเนาะค่ะพี่น้องไปเข้าเซเว่นนำแม่โจ้เด้อ ร้อนหลายค่ะ ไปกินไอติมกันบ่ค่ะพี่น้องกินเซเว่นเนาะ <laughs> ค่ะคลิปนี้แม่โจ้ก็พาไปเซเว่นเด้อค่ะพี่น้อง หาหยังเย็นๆกินเนาะค่ะเนาะ ตากแอร์เซเว่นกันค่ะพี่น้อง ตากแอร์เซเว่นกันจะได้เย็นๆเนาะค่ะเนาะชลบุรีร้อนมากแดดร้อน100 องศาค่ะ โอเคค่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะเด้อค่ะไปเซเว่นกันค่ะ ไม่ว่าคุณจะผ่านอะไรมาแต่ถ้าคุณมีลูกแล้วคุณห้ามผ่านเซเว่นนะคะ เพราะว่ากระเป๋าคุณจะเบานะคะ <laughs> โอเคค่ะพี่น้องม่วนๆนะคะเนาะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องน่าไปติดตามรับชมช่องแม่โจ้เด้อค่ะ ฝากช่องน้อยๆของแม่โจ้ Channel ไว้ในดวงใจแหน่เด้อค่ะพี่น้องค่ะอย่าถิ่มอย่าปากันเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะให้พี่น้องเฮงๆรวยๆมั่นๆโชคดีมีชัยสุขคนเด้อค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า